นี่แหละครับพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วรู้สึกว่ามีความไม่ปลอดภัยกับร้านค้านี้บ้านหลังนี้เจ้าของร้านขายข้าวแกงในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับโพสต์คลิปภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านนะครับประกาศตามหาเลยไรเดอร์พลเมืองดีคนนี้ที่ช่วยเขาไว้เนี่ย บอกว่าขอเลี้ยงข้าว1 สัปดาห์ตลอดสัปดาห์เลยเพราะว่าไปช่วยเคาะประตูเรียกเจ้าของบ้านกลางดึกระหว่างเกิดเหตุการณ์เนี่ยไฟมันไหม้สายสื่อ้สารหน้าบ้านครับ
ครับ โอ
แล้วหน้าบ้านนี้ติดถนนรมบุรีในเขตอำเภอเมืองบุรีรัมย์แล้วพอเห็นไฟไหม้แบบนี้ปุ๊บไม่รีรอครับไรเดอร์ไม่ได้มาส่งอาหารกลางดึกนะครับแต่เห็นแบบนี้ต้องหยุดจอดแล้วก็ลงมาจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นซะหน่อยครับ
อืม
ผ่านไปประมาณร่วมสัปดาห์เจ้าของร้านบอกว่ายังหาไรเดอร์พลเมืองดีคนนี้ไม่เจอเลยครับทีมข่าวของเราเลยจัดให้หน่อยครับลงไปยังพื้นที่ช่วยออกประกาศตามหาไรเดอร์คนนี้จนสุดท้ายเจอตัวเรียบร้อยครับและนี่คนนี้ครับ
อ๋อเป็นพี่วินด้วย
ไรเดอร์พลเมืองดีครับใช่ครับ
อืม
เป็นพี่วินครับ เป็นคนที่อยู่ในคลิปหน้าร้านขายข้าวแกงนั่นแหละครับ
ครับ
ค่ะ
พี่วินคนนี้ชื่อคุณอำนาจพรหมประโคนอายุ38 ปี เป็นชาวเมืองบุรีรัมย์นะครับเขาบอกกลางวันเขาวิ่งวินนะ
เออ
กลางคืนรับจ็อบเป็นไรเดอร์
โอ้ขยัน
ส่ง
อ๋อขยันมาก
จังเลยเอ
อาหาร
เลย
อ
แล้วช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยบอกว่ากำลังส่งอาหารให้กับลูกค้าตามปกตินี่แหละแต่ไปเห็นไฟมันไหม้ลุกสายสื่อสารหน้าร้านนี้แล้วเห็นทีท่าว่ามันกำลังจะรุนแรงรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปหาทางช่วยเหลือครับแต่ตอนนั้นมันมืดและไม่มีใครแล้วนะครับ เรียกเท่าไหร่ก็หาคนเป็นเจ้าของบ้านไม่เจอเนี่ยมันไหม้อยู่หน้าบ้านเขาเลยเนี่ยกำลังจะเข้าบ้าน
อือหือ
อืม
แล้วนะครับ ก็เลยลงมาจากรถแล้วก็ เคาะประตูบ้านเขาบอกเคาะเสียงดังเลยดังสนั่นเลยครับก่อนที่จะใช้ถังดับเพลิงในบ้านเอามาฉีดดับไฟหน้าบ้านจนสุดท้ายเรียบร้อยครับ
ค่ะ
คิดอะไรก็คือว่าเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วครับ ก็อยากจะช่วยก็แต่กลัวแต่ว่าคนข้างในเขาแบบ ถ้าเกิด เพราะควันไฟอะเพราะอย่างว่าเลยอย่างพวกรถพวกอะไรมันมีรถอยู่คันหนึ่งอะ ผมนึกขึ้นได้ถ้าเกิดมันไหม้คันนั้นอะถ้ามันติดบ้านแน่นอนนะเพราะว่าลมมันแรงมากกว่านั้นนะ
นี่ฮะโอ้โหพี่อำนาจสุดยอดจริงครับพี่ครับบอกเลยนะครับว่าพี่อำนาจบอกที่ผ่านมาไม่เคยเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด
อืม
ไฟไหม้แบบนี้แต่ว่าสิ่งอื่นๆน่ะเจอเป็นประจำตอนกลางคืนนะครับ ก็ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ลงไปช่วยทุกครั้งนะครับในรถเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์เลยนะพี่อำนาจบอกไว้ช่วยเหลือยามฉุกเฉินเช่นเชือกมีดไฟฉาย
อืม ครับ โอ้โหพลเมืองดีจริง
โอ้โหพี่อำนาจ
<laughs> เตรียมการน่ะเตรียมการน่ะ
ๆเลยอ่ะเออ
เพราะอุปกรณ์เหล่านี้เขาบอกว่าสามารถช่วยได้ในยามฉุกเฉินจริงๆครับ
ครับ
ค่ะ
เอาด้านเจ้าของร้านข้าวแกงพอเจอพี่อำนาจแล้วดีใจบอกโอ้โหได้เจอกันสักครั้งจะได้เลี้ยงข้าวแกงตามที่ลงประกาศไว้จะเลี้ยงเลยตลอด1สัปดาห์และ
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญให้ลอตเตอรี่พี่อำนาจไปอีก5ใบด้วยเพื่อ
งวดนี้นะ
วันนี้เพื่อพี่อำนาจจะได้เป็นเจ้าของเงินรางวัลสัก30 ล้าน
โอ้โหสาธุขอให้โชคดีเถอะพี่อำนาจ
โอ้โฮ
แล้วก็ยังมอบเงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำความดีช่วยเหลือ
ครับ
คนอื่นๆต่อไปนะครับ
อืม
พี่อำนาจถูกลอตเตอรี่แล้วส่งข่าวหน่อยนะ คนทำความดีเนี่ยมันต้อง
ชื่นชมนะอยากให้ได้จริงๆนะ
เนาะส่งเสริมส่งเสริม
มีอะไรตอบแทนนะ
นะของพี่อำนาจเบอร์อะไรนะ
เออ
<laughs> จะได้ไปตามเลย
<laughs>
ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็ส่งมาบอกกันได้นะครับที่
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับ Mono News นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนะครับส่งมาบอกเล่ากันทาง LINE ครับ Goodmorning Thailand นะครับ